สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด มารยาททางการเมือง ทักษิณ ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ในพื้นที่การต่อสู้ หากติดตามกระบวนท่าของนายทักษิณชินวัตร ในเดือนธันวาคม นายทักษิณชินวัตรสำแดงท่าทีของตนต่อการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือนายกอบจ.จังหวัดเชียงใหม่ 3 แบบ 3 มุม ตั้งแต่เขียนจดหมายน้อย โพสต์ข้อความ และส่งเป็นคลิปเสียง เด่นชัดยิ่งว่ามีการเอ่ยชื่อนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศร แต่ภายในการเอ่ยชื่อนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรทั้งด้วยการเขียนและโดยการพูด นายทักษิณชินวัตรไม่มีการเอ่ยถึงนามผู้ใดออกมาเลย โดยเฉพาะคู่ต่อกรในทางการเมือง เรื่องนี้สำคัญ เรื่องนี้มีความหมาย การเอ่ยนามของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติใดๆ เพราะว่านอกจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะเคยเป็นนายกรัฐมนตรี เช่นเดียวกับนายทักษิณชินวัตร ขณะเดียวกันนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ผูกพันกับเชียงใหม่อันเป็นบ้านเกิดนายทักษิณชินวัตรอ้างนามนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาเพิ่มน้ำหนัก เป็นการเพิ่มน้ำหนักว่าอดีตนายกรัฐมนตรี2คน ซึ่งเป็นพี่น้องกัน และเป็นชาวเชียงใหม่โดยกำเนิด ให้การสนับสนุนนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรอย่างจริงจังและจริงใจ แต่ไม่ได้มีการเอ่ยนามคู่แข่งของนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศร ความน่าสนใจอย่างเป็นพิเศษยังอยู่ที่ข้อความของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร เมื่อทราบผลเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าชัยชนะในการเลือกตั้งนายกอบจ.เชียงใหม่ตกเป็นของนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรตามความต้องการของนายทักษิณชินวัตรครบถ้วน นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็เขียนแสดงความยินดี เป็นการแสดงความยินดี เพราะเห็นว่าชาวเชียงใหม่สำนองรับต่อข้อเรียกร้องของนายทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอย่างเต็มเรี่ยวแรงความสามารถ คำน้อยของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ไม่เอ่ยถึงคนอื่น ไม่ว่านายทักษิณชินวัตรไม่ว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเปี่ยมด้วยมารยาททางการเมือง ไม่มีการเอ่ยนามของอดีตคนของพรรคเพื่อไทยที่แปรพรรคคนใด ไม่มีการเอ่ยนามของผู้สมัครรับเลือกตั้ง อันเป็นคู่แข่งของนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศร มารยาทนี้สะท้อนความเป็นสุภาพบุรุษ ความเป็นสุภาพสตรี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ